สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ไปครับผมวันนี้ว่าจะพา มา หาซิดเบ็ดครับผมเป็นเบ็ดไม้ไผ่นะครับเนาะ ไปครับผม นี่ครับผม ปลาโถ อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมครับผมหรือเขาเรียกว่าปลาเนื้ออ่อนครับผม อืมสุดยอดครับ ไปครับผมหากันต่อครับ นี่ครับผมวัง วังปลาครับผม อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โถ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  ปลาดไปครับผม ไซยักษ์ ปลา เสื่อมครับผม มันมันครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นปลากระแยงครับผม นี่ครับผม ปลากระแยงครับผม ไปครับผมขออนุญาตปลดก่อนครับ ปอมเบ็ดอยู่นู่นครับผม ว่าเราจะมานไหมครับผม คนหนึ่งก็อยู่นู่นครับผม นู่นครับผม โอ้ยคุณนะ ได้การครับผม ไปครับผม ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แล้วครับผมเดี๋ยวนี้ มาอยู่ข้างบนแล้วครับผม ว่าเราจะหมานไหมครับผม ไปครับผมหากันต่อครับ มาครับผมครับมาหาปลา <laughs> สิบเอ็ดมาครับผม ตกลงมาเองครับผม นี่ครับผม ระวังด้วยนะครับผม นี่ครับผม ปลาสะแยง ดูครับผม อุ้ยได้มาแล้วครับผม ปลาอะไรครับผม ปลากาหน่อยครับผม
ปากกาน้อย
กาหน่อยครับผม ปลดแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วครับผม อุ้ยอู้หลุดครับผม อู
หลุด้
ตัว
อู้ตัวใหญ่เติบนะเนี่ย
ตัวใหญ่ครับผมหลุด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ไม่ไม่รอดเลย
คุมดึงมือยานะครับผมหลุดครับผมเฮ้ยไม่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  ปอมแดงปอมแดง โอ้ย
ยังยังยัง
ปอมแดงก็ดึงลงไปครับผม มันหมานครับผม โอ้หลุด
ตัวใหญ่ชอบกินอันนี้ว่ะ
โอ้หลุดครับผมหลุดอีกแล้วครับผม ตัวบักง่ายยังบาน เสียดายครับผม มาแล้วครับผม ตัวที่หลุดไปคิดว่า <laughs> กำลังหิว ปลาเสื่อมครับผม นี่แหละปลาเสื่อม สุดยอดครับครับผม ไปครับผม มาครับผมเปลี่ยนไม้ใหม่ครับผม ไหนครับผม โอ้ ไม่ใช่ปลากระแยงนะน่ะปลากดนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ ปลากดน้อยครับผม ปลากระแยงมันสิตัวสั่นๆก็นี่ต่อ นี่ครับผมปลากดน้อยครับผม นี่ ไปครับผม มันหมานครับ ปลากระจนครับผม ไม่ใช่ปลาขอปลากระจน หายมันหมานครับผม ปลากระจน ตัวประมาณสองนิ้วครับผม โอ้ นี่ครับผม ไปครับผมไปหากันต่อครับ อ่าครับผม สรุปผลงานครับผม โอ้ก็จะ ย้อนแสงนะครับผม นี่ครับผม พอได้กินครับผม เอาครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ